ส่วนชาวบ้านพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะได้ร่วมขบวนแห่อัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่ทวดเรื่องของเพื่อที่จะเป็นการศรัทธาค่ะบารมีของหลวงปู่ทวดและจัดแสดงนิทรรศการธาตุกายสิทธิ์ครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ ที่วัดถ้ำตลอดตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเดินทางไปเยี่ยมชมการจัดแสดงนิทรรศการธาตุกายสิทธิ์ภายในงานสืบสานย้อนตำนานประวัติศาสตร์ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทวดและจัดแสดงนิทรรศการธาตุกายสิทธิ์โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 มีนาคม 2567 เพื่อจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาคุณสมบัติเชิงวิชาการทางวิทยาศาสตร์และความเชื่อทางด้านพุทธคุณตามความเชื่อโบราณหวังเป็นจุดดึงดูดยกระดับแหล่งท่องเที่ยววัดถ้ำตลอดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับประเทศซึ่งเป็นการรวมธาตุกายสิทธิ์จากที่ต่างๆทั้งในและต่างประเทศเป็นที่แรกและครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
จากนั้นครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมคณะตลอดจนส่วนราชการรวมไปถึงองค์กรผู้บริหารจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ประชาชนชาวอำเภอสะบ้าย้อยก็ได้ร่วมขบวนอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่ทวดปางธุดงค์พร้อมกับคณะผ้าป่าพุ่มปัจจัยผ้าไตรจากวัดถ้ำตลอดเข้าสู่ถ้ำคอกเพื่อทำพิธีเบิกเนตรและพิธีทอดผ้าป่ากลางหุบเขาถ้ำคอกซึ่งบรรยากาศต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาครับ